สำหรับใครที่กำลังมองหารถ BMW นะครับราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้เลยครับ BMW 520 ดีเซลอันนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสีขาว Polar White นะครับ คันนี้ต้องเท้าความก่อนนะครับคันนี้เป็นรถบ้านฝากขายนะครับ มาวันแรกเนี่ยคือลูกค้าได้มาจองจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ยังได้น้อยกว่าเกณฑ์อยู่นะครับลูกค้าก็เลยขอผ่านก่อนนะฮะก็สั่งจองรถคันใหม่ไว้นะครับ เราก็จะจัดตาม pre-order ให้นะครับ เดี๋ยวมาชมคันนี้ก่อนนะครับนี้เจ้าของรถได้เก็บงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องซื้อไปทำอะไรเลยนะครับซื้อไปใช้อย่างเดียวนะครับ ไฟหน้าจะใส่อย่างนี้เลยนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เนี่ยเพราะว่ามาวันแรกเนี่ยคือเจ้าของรถก็บอกว่าไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาทำมาหมดแล้วนะครับ ส่วนคนที่ขอจัดไฟแนนซ์นะครับก็โอเคตกลงในมาตรฐานของ ที่เรานำเสนอให้นะครับก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจของผู้ซื้อนะครับเลยจัดไฟแนนซ์ไปนะครับแต่นี่ผมเอามาลงใหม่นะครับในราคา 579,000 บาท ได้สวยๆอย่างนี้ไปใช้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะส่งบิลให้ดูนะครับว่า ใบ service ที่เจ้าของรถได้ บำรุงรักษามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับรถที่เอามาฝากที่เรานะครับเราก็จะมีใบตัวนี้ให้นะครับ ใบแบบฟอร์มตัวตรวจสภาพรถนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นตรวจช่วงล่างนะครับ เราจะเช็คให้อย่างนี้เลยนะครับคนที่อยู่ไกลไม่สะดวกที่จะมานะครับเราก็จะมีขั้นตอนในการตรวจเช็คอย่างนี้ให้เลยนะครับเราใช้มาตรฐานของรถป้ายแดงมาตรวจให้เลยนะครับส่วนตัวนี้คือแบบฟอร์มตรวจสภาพของ ประกันภัยนะครับตัวนี้ก็จะตรวจแบบภายนอกนะครับตรวจพวกประตูต่างๆนะฮะ เพื่อที่จะเคลมนะครับแต่อันนี้คือเราเอาใช้มาตรฐานตัวนี้มาเช็คให้เลย ค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงล่างนะฮะแล้วก็เครื่อง รวมถึงภายในด้วยนะครับ คันนี้579นะครับตามราคาที่ขายนะฮะจัดไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ที่ยอด กู้ของอยู่ที่เครดิตของคนกู้นะครับมากกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว LCI แล้วนะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ลูกค้ามาชมมาขับดูแล้วก็ ถือว่าโอเคนะคันนี้ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ ตัวนี้มีเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตำหนิ เบาะอย่างเงี้ยก็ถือว่า มีการใช้งานมานะครับ เบาะก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝั่งนั้น ก็จะเป็นรอยนั่งนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เสียบเข้าไป คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะฮะลายไม้ของประตูนะครับไม่มีลอกเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับเจี๊ยบเลย เครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น push start แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีม่านด้วยนะครับ ม่านข้าง โอเค ด้านหลังไม่มีช้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกลางนะฮะของ BMW นะครับ ถ้าเทียบโฉมนะฮะตัวรุ่นมันเนี่ยก็ จะไปเทียบกับตัวนี้นะครับตัวเบนซ์ตัวนี้ จะเป็นตัว E220 ดีเซลเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ มันอยู่ก็ผมก็รับฝากนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มรถยุโรปเดียวกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่นำส่งเนี่ยผมจะมีการเคลือบแก้วให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สปาภายในให้ ส่วนตรงนี้นะฮะขัดออกหมดเลยนะครับเนี่ยพูดอย่างนี้นะครับมันเป็นแค่รอยเฉี่ยวเฉยๆนะฮะรอยเบียด เอาน้ำยาขัดออกได้หมดเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องทำสีใหม่นะครับ รถสวยงามอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยหลังคาชอบหย่อนนะครับ ด้านบนนะฮะแล้วก็ เจ้าของรถก็ได้ทำหลังคาให้ใหม่นะครับ ด้านบน ดูนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าผมตีให้ 100% แล้วกันนะครับเพราะว่าผมได้เช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีจุดบกพร่องนะครับ ส่วนแม็กจะเป็นแม็ก17นะครับยางก็ยังใช้งานได้ยาวๆอยู่นะครับ ทั้ง4ล้อนะครับส่วนพวกคราบอย่างเงี้ยผมก็จะขัดให้ใหม่นะครับ เนี่ยเข้ามายังไงก็ผมก็รีวิวให้อย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าได้สปาแล้วก็ รถก็จะใหม่สะอาดเลยนะครับทันทีเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่สงกรานต์มาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคันนี้ มีแค่สตาร์ทวอร์มเครื่องวันสองวันครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ชมท้ายก่อน คันนี้ยางอะไหล่ไม่มีนะครับ คันนี้ก็ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เดิมมาจากโรงงานนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลัง4จุดนะครับ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะฮะ แก้มฝั่งนี้โอเค รถสวยนะครับคันนี้ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะครับผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ สีมีเก็บมาบ้างนะครับ รถมือสองอาจจะมีเฉี่ยวเบียดกันมาบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ดูฝุ่นนะครับ <laughs> นี่ เลขตัวถังนะครับคมๆอย่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อย ดูฝากระโปรงก่อนฝากระโปรงโอเค อันนี้ก็จะเป็นบิลใบเสร็จนะครับ ที่เจ้าของรถได้ service ไว้นะครับ นะเป็นบิลเก่านะ ตั้งแต่ปี65นะครับ มีหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบิลปัจจุบันนะครับ หมดไป 92,000 นะครับ อะไรไม่ดีเขาก็เปลี่ยนหมดนะครับ นะฮะ สามารถได้เช็คประวัติได้นะครับ เนี่ยเยอะมากเลยครับมีทุกใบเลย ก็ตรงนี้นะฮะ นี่เป็นประกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรได้เลยนะครับ 065-5787-666 ผมโจ้ครับเป็นผู้นำมาตรฐานรถเบนซ์มือสองนะครับแห่งเดียวในภาคอีสานนะครับจังหวัดหนองคายนะครับอำเภอพลพิสัยก็จะ add ไลน์มาคุยกับผมก็ได้นะครับ 0821562185 นะครับอันนี้เป็นเบอร์ ID ไลน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งานเรารับฝากจอดนะครับรับรีวิวไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับขายได้แล้วแต่น้ำใจคนขายจะให้ผมนะครับ ซึ่งเราก็จะมีมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ FC แล้วก็ผู้ที่มาซื้อนะฮะ มั่นใจแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงเรื่องการใช้รถยนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ